ที่โรงพยาบาลปัตตานีพลตรีชวลิตชุนประสานผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีเข้าเยี่ยมอาการของผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดชุดคุ้มครองพระสงฆ์ซึ่งทำให้มีพระสงฆ์บาดเจ็บ2รูปตำรวจ3นายชาวบ้าน1คนและพยาบาลอีก1คนล่าสุดทุกคนอาการดีขึ้นและสามารถกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้แล้ว3คนพลตรีชวลิตกล่าวว่าได้กำชับให้ทุกหน่วยในพื้นที่เพิ่มความระมัดระวังผู้ก่อความไม่สงบโดยเฉพาะในช่วงเช้าที่มีประชาชนพลุกพล่านและพระสงฆ์ออกบิณฑบาตนอกจากนี้จะเพิ่มสุนัขทหารในการลาดตระเวนล่วงหน้าในถนนที่พระสงฆ์บิณฑบาตด้วย ด้านนางสาวจิตติมาอรุณรัตน์พยาบาลโรงพยาบาลหนองจิกซึ่งบอกว่ารู้สึกสงสารพระไม่อยากให้พระต้องหนีออกนอกพื้นที่และไม่อยากเห็นสภาพวัดร้าง
คืนที่ผ่านมาได้เกิดเหตุลอบวางเพลิงเผาโรงเรียนชุมชนบ้านปีแนปีแนนะคะซึ่งอยู่ที่อำเภอประจัน ขออภัยค่ะตำบลประจันอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีทำให้อาคารเรียนชั้นป .4 ป .5 และป .6 จำนวน 6 ห้องค่ะถูกเพลิงเผาไหม้ได้รับความเสียหายทั้งหมดนะคะซึ่งทั้งครูและนักเรียนก็รู้สึกหวาดกลัวเนื่องจากชุมชนดังกล่าวไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน บรรยากาศที่โรงเรียนในช่วงเช้าวันนี้มีประชาชนครูและนักเรียนจำนวนมากค่ะเดินทางมาดูสภาพความเสียหายของอาคารเรียนด้วยความเสียใจ เนื่องจากชุมชนแห่งนี้อยู่ด้วยความสงบและไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาก่อนขณะที่นักเรียนก็ไปดูสภาพความเสียหายของห้องเรียนโดยเฉพาะหนังสือเรียนที่ถูกไฟไหม้แล้วก็ช่วยกันขนโต๊ะเก้าอี้ที่ยังใช้ได้ออกจากตัวอาคารเรียนเพื่อให้เพื่อนๆที่ไม่มีห้องเรียนได้เรียนหนังสือกันกลางสนามอย่างไรก็ตามโรงเรียนจะต้องประกาศหยุดการเรียนการสอนเป็นเวลา2 วัน เด็กนักเรียนชั้นป .6 รายหนึ่งเปิดเผยค่ะว่าเสียใจมากแล้วก็อยากให้ตำรวจจับคนที่ก่อเหตุเพลิงเผาโรงเรียนไว้ได้นะคะ แล้วก็ระบุด้วยว่าที่โรงเรียนแห่งนี้รวมถึงที่ชุมชนไม่เคยเกิดเรื่องร้ายเกิดขึ้นและอยากจะให้ผู้ที่ลงมือทำได้รู้สึกค่ะว่าสถานศึกษามีความสำคัญ ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ทำค่ะ
เสียใจมาก เหตุการณ์ที่นี้เกิดขึ้น ก็อยากจะให้ทางตำรวจเนี่ย จับคนร้ายให้ได้ คนที่ทำเนี่ยสำนึกบ้างว่านักเรียนกำลังศึกษา ไม่ใช่ว่าจะทำก็ทำ
พันตำรวจเอกต่วนเดจุธานันท์ซึ่งเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีได้เปิดเผยค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นการทำลายขวัญประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะนักเรียนโดยผู้ก่อเหตุหวังตอบโต้หลังจากที่ได้มีการจับกุมแกนนำและยึดอาวุธปืนรวมถึงระเบิดจำนวนมากเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมาส่วนผู้ที่ก่อเหตุตำรวจเชื่อค่ะว่าเป็นฝีมือของกลุ่มนายมะซอเรดือรามะและนายมหามะจาจ้ารวมถึงนายอมัดตืองะซึ่งได้เข้ามาในพื้นที่โดยการลอบวางเพลิงในจุดที่อ่อนแอรวมถึงการซุ่มยิงเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งขณะนี้กำลังออกไล่ล่าคนร้ายกลุ่มนี้แล้วค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ การสร้างความเข้มแข็งและใช้พลังภาคประชาชนนำพาเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชนและสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นคือวิสัยทัศน์หนึ่งขององค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงครับ วันนี้เรามีตัวอย่างของชุมชนที่ประสบความสำเร็จของจังหวัดปัตตานีมาให้ชมครับ องค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงหรือที่รู้จักกันในนามองค์กรเสื้อเขียว เกิดจากการรวมตัวของตัวแทนและอาสาสมัครต่างๆโดยมีเป้าหมายหลักในการสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องที่อยู่ในชุมชนชนบทและชุมชนเมือง รวมถึงสนับสนุนและส่งเสริมอาชีพตามที่ชุมชนต้องการ ตลอดจนพัฒนาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ที่สำคัญให้ความรู้ในการใช้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ EM เพื่อนำไปใช้ในครัวเรือนในรูปแบบเศรษฐกิจพอเพียง
คือแรกๆนะองค์กรนี้ก็คือเขาจะคัดเอาตัวว่าคนที่มีจิตอาสาก่อนนะคะคือทางพระบรมราชินีนาถของเราได้เล็งเห็นว่าปัญหาของประชาชนตอนนี้คือหนึ่งละคือเวลารับประทานอาหารเข้าไปจะมีสารพิษอะไรปนเปื้อนเข้าไปแล้วก็หนึ่งคือรายได้ของประชาชนเราไม่พอกับค่ารายจ่ายในแต่ละวันเนาะทีนี้ ท่านก็เลยได้สนับสนุนในโครงการตัวนี้ให้เราสามารถที่ว่าปลูกอะไรก็ได้ที่เรากินกินอะไรก็ได้ที่เราปลูกนะคะ และหลักๆก็คือเวลาเราทำแล้วหนึ่งเราจะต้องไม่ต้องกินอาหารที่มีสารพิษปนเปื้อนเข้าไปสองก็คือเราจะได้ลดต้นทุนในการผลิตของเราด้วยเพราะเราจะมีครบในวงจรตัวนี้ว่าคือเวลาเราปลูกผักเราเลี้ยงปลาเราก็สามารถที่ว่าจะทำ ปุ๋ยทำอะไรใช้เองได้
Dia anak jangan
ค่ะ
kak kak jangan kak ke terasa kau jadi.
แล้วก็พอชาวบ้านก็มาเล็งเห็นตรงนี้ก็ได้เห็นผลประโยชน์ที่ได้รับจากส่วนนี้ค่ะแล้วก็หลักๆแล้วอาสาสมัครของเราคือจะรู้ลึกถึงปัญหาของชุมชนจริงๆว่าตอนนี้ชุมชนเรานั้นประสบกับปัญหาอะไรมากที่สุดเลยมาแก้ปัญหาตรงนี้ถูกจุดนะคะ
การที่เจ้าหน้าที่รัฐมาช่วยแก้ไขตรงนี้ไม่ว่าจะเรื่องของความยากจนหรือการว่างงานอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงคิดว่าเป็นมาตรการที่มันเหมาะสมมาใช้กับคนในชุมชนไหมคะ
ถ้าในส่วนของเรานะรู้สึกว่าดีมากนะคะในส่วนนี้คือเราทุกคนตอนนี้คืออย่างเสื้อเขียวเราตอนนี้ก็จะมีครอบคลุมทุกตำบลคือจะช่วย